สวัสดีครับสู่ผู้สู่คนนะครับสำหรับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ สอง เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันหกสิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพบมาพ้อกันเช้านี้ก็ มื้อนี้ได้แกงปลานิ่นนะครับ เหลือแต่หัวดอกครับแกงหัวปลานิ่นนะครับ กินกับข้าวกล่องหรือเปล่าดอกข้าวก็ เหลือจากเมื่อวานครับกินบ่หลายครับกินซ้ำนี่ครับข้าวครับ นี่ก็มีผัก ไอ้นั่นถั่วพู อันนี้ก็มะระนะครับมะระขี้นก นี่คือเก่ากระชายนะครับ มา กินข้าวทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเช้านี้ แกงปลาใส่ ดอกแค เมื่อวานเนี่ย ผู้ใดดวงดีก็ สบายไปเนาะ หวยออกครับ อืม พี่สุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งครับแกก็ถือของแกอยู่ได้ล่ะเท่าที่ผมเห็นแกโพสใน TikTok ศูนย์ห้า ยังถูกสามตัวข้างหน้าหรือข้างหลังก็ยังเนี่ยอีกครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ อืม แซ่บดีครับ ข้าวเช้าเนี่ย ย่อมเป็นมื้อพิเศษอยู่แล้วย่อมแซ่บครับ เพราะว่าผมบ่กินข้าว ข้าวเย็นครับ ใบมะกรูดใบมะเขือบ่ให้เหลือกินหมดครับ ต้มใส่ใบม่อนพร้อม สมุนไพรข่าตะไคร้ กินเข้าไป ขับลมในกระเพาะ ถ้ามีโอกาสกินได้มีแขวหย่ำอยู่ครับกินรสของมีประโยชน์หย่ำได้ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินแต่เพิ่นหย่ำบ่ได้แขวเพิ่นบ่มีครับ เราก็อาศัยเอาไปต้มแล้วก็กินน้ำมัน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ โดยเฉพาะพ่อกับแม่ผมครับ แกก็ดูแลสุขภาพดีอยู่เท่าที่แกเฮ็ดได้ล่ะ อากาศร้อน โควิดก็ซอบๆลงแหน่จักหน่อยครับ ไข้อยู่ เพราะอากาศมันร้อน ถ้าฝนตกอากาศชื้นๆเย็นๆหนาวๆ ก็เริ่มอันตรายอีก เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอีหลีเด้อครับ ถ้าสุขภาพบ่ดีแล้วโอ๊ย บ่อยากเฮ็ดอยากทำอิหยังล่ะ สุขภาพที่ดีเนี่ย อยากได้หาเฮ็ดเอาเอง หาซื้อบ่มีขาย ถึงมีขายก็ให้ยาเร่งรัดอันตรายครับ เว้าให้ข้าฟังอีกทีหนึ่งครับ ผมเฮ็ดแกงเนี่ย ผมบ่ใส่ชูรสเลยครับ ไอ้กับข้าว ชูรสบ่ใส่ น้ำปลาบ่ใส่ เกลือบ่ใส่ สิ่งที่ผมใส่เนี่ย สมมุติว่าต้มปลาเนี่ยครับ ต้มยำไอ้ปลาเนี่ย เอ่อ ขิงที่ผมใส่เนี่ยเนาะ ไอ้เครื่องเทศเนี่ยครับ แน่นอนก็ต้องใส่น้ำละ ใส่น้ำต้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ใบม่อนเข้าไป โรยใบม่อน ใบม่อนแห้ง ผมเอาไปตากแห้งไว้ ใส่ใบม่อนไป ซีอิ๊วขาว ไป ตำ เอ่อ กระเทียมนะครับ กับพริกไทย มื้อนี้ผมใส่พริกในจักหน่อยหนึ่ง มันมีรสจัดจ้านค่อนข้างเผ็ดนะครับ ผมว่า อ่า ปกติผมบ่ใส่พริก ผมบ่กินเผ็ดมันวายท้อง ผมว่า ผมบ่มักเผ็ดแห้ง ผมมักพริกไทยมากกว่าส่ำนั้นละ แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป ต้มแค่นี้ครับ เบ็ดเสร็จก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ไอ้นั่น ใส่ขิงไข่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก่อนสิปรุงลงก็ใส่ผักอีตูลงไป จบ ถ้ามีผักขะแยงผมก็ใส่ผักขะแยง นะครับ แซ่บ คือกัน แต่คนกินรสจัดจ้านก็ กินบ่ได้ผมกินรสจืด กับข้าวอาหารเนี่ยครับสิแซ่บบ่แซ่บเนี่ย มันอยู่ในลิ้นเราปรุงแต่ง มันอยู่ในการที่เราเฮ็ดให้มันเกิดความเคยชินนะครับ จิตเป็นตัวนึกคิดเป็นตัวปรุงแต่งสร้างจินตนาการ ร้อยแปดพันประการจินตนาการไปทั่วไปทีมันก็ไปทั่วไปที จินตนาการอยากกินช้างกินเสือกินงัวกินควายกินหมูกินเป็ดกินไก่มันก็ไปของมันนะครับ อย่าจินตนาการเกินเหตุ สิ่งใดที่คิดว่ากินแล้วมีประโยชน์โดยเดิมๆคนเฮานี่เป็นสัตว์ที่กินพืช นะครับ บ่มีดอกสิไปกินไอ้นั่น ช้างกินเสือกินงัวกินควายบ่มีครับ แต่มนุษย์ก็ มีความคิดคิดแปลกแหวกแนวคิดร้อยแปดพันเก้าที่ผมว่าครับ ทดลองกินเบิ่ง อ้ากูสิลองกินเบิ่งอันนี้ก็น่าสิเข้าท่าบ่ เห็นช้างอยากกินช้างเห็นเสืออยากกินเสือคือสิจังซั่นจังซี่ นะครับ กินแล้วมันก็ดีอะครับ อย่างกินเนื้อนี่ มันก็เร่งรัดให้ร่างกายเราเจริญเติบโตเร็ว ขอโทษครับ สิ่งใดที่เจริญเติบโตเร็ว สิ่งใดที่ได้มาง่ายๆมันก็หายไปง่ายให้คิดจังซี่ครับ ได้มาเร็วก็หายไปเร็ว นะครับ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีประโยชน์ เร่งรัดเร็ว พืชปลูกใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยเร่งรัดใส่สารเคมีสวยเร็วงามเร็วโตเร็วทันตลาด ตายเร็ว สิ่งใดที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีทนทานอยู่นานอยู่ทน ยืนยาว นั่นแหละครับ อีหลี ฉะนั้นอยากได้เร็วหรืออยากได้ช้าอยากไปเร็วหรืออยากไปช้านะสองมันก็มาควบคู่กัน ถ้าอยากไปเร็วก็ก็เอาแบบใดมาเร็วๆ แข็งแรงเฮ้ยกินเนื้อนี่สร้างกล้ามเนื้อปึ๊ก เนื้อหมู เนื้อควายอะล่ะเนื้อควายอะบ้านผมเอิ้นใจสัน เนื้อควาย <laughs> กล้ามเนื้อคุณปึ๊กเล่นกล้ามเอ้ยทวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยอยากจะกัดเอ้ย แต่ส่วนมากพวกที่เขาอันนั้น ออกกำลังกายเขาก็สร้างกล้ามเนื้อเขานะครับ เขากินโดยปริมาณที่พอดีเขาหู้ครับเขาปริมาณแคลอรี่ของเขา แต่ถ้าเฮาพวกโดยทั่วไปบ่หู้เด้ กินละ ถือปลากิน นะครับ แต่ว่าแซ่บ ล้างน้ำบ่ล้างน้ำกูกินเลยนะครับ น้องเธอเห็น งัวเห็นควายยืนอยู่ กินหญ้าอยู่น้ำไหหน้าใจมันอยากเสียเอา ไอ้นั่นสันขวน ด้ามค้อน ตีเขาออก พริกน้ำปลาห้วยกัดกินเลยนะคน <laughs> สมปากจวดจวดบีบมะนาวหาดใส่ไปกินไปเพื่อนนะคน เออ ขนาดกินก้อยกุ้งก้อย หอยนี่อยู่ในสระนี่เห็นกุ้งเต้นดงเด้งดงเด้งมันเอาบักพริกเข้าขัว น้ำปูน้ำปลาห้วยลงสระ สดกินเลย <laughs> ว่าไปครับ อาหารที่ดีพอ กินเข้าไปได้หลาย ก็กินได้ แทะกระดูกนี่แซ่บแท้ๆเลยครับ เรียบร้อยขอขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนหลายๆครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ